ง่างามกันมาเลยนะคะ โหสุดยอดเลยนะคะ น่า ไป มีพี่ฟุกด้วยนะคะพี่ฟุกหลังจากหายตกมันก็เดินออกกำลังกายนะคะ ช้างพลายเชือกนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะเป็นพ่อสวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้ำทิพย์อีเลฟเว่นสุรินทร์นะคะ วันนี้เห็นช้างพลายหลายเชือกเลยนะคะก็เลย เดินมาอย่างสง่างามกันเลยนะคะนี่ มีพายป๋อง พายอาร์มนะคะแล้วก็ พาย สำเภาทองนะคะ โอ้รูปหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะสามเชือกเรียงหน้ากระดานเดินแบบสง่างามกันมาเลยนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ น่าจะมาจากวงเวียนนะคะส่วนงาขาวๆสุดท้ายนู่นที่เราเห็นนะคะน่าจะเป็นพายเอกสิทธิ์กันนะคะ มาจากที่ไหนกันนะคะนี่น่าจะ กลับมาจากต้อนรับนักเรียนนายร้อยนะคะ โอ้หล่อสง่างามกันทั้งนั้นเลย เดินมาอย่างสง่างามเลยนะคะ สูงชัดๆอีกครั้งหนึ่ง เดินหัวเชิดกันทุกเชือกเลยนะคะ ปรับแสงก่อนนะคะ หล่อๆกันทั้งนั้นเลยนะคะนี่ งายาวขาวดี โอ้มีแต่หนุ่มหล่อทั้งนั้นเลยนะคะ ชมความสง่างามของช้างพลายทั้งสามเชือกนะคะนี่ ดูนะคะ ช้างพลายหนุ่มหล่อทั้งสามเชือกนะคะ เดินมาอย่างสง่างามกันเลยทีเดียว เดินเต็มถนนเลยนะคะ เหมือนนักเลงมากนะคะ <laughs> เจ้าถิ่นค่ะเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นนะคะ มาแล้วค่ะนำทีมโดย พ่อสำเภาทองนะคะ พายอาร์มแล้วก็พายป๋องนะคะ พายป่องแวะเข้าบ้านแล้วนะคะ มีพายอาร์มแล้วก็ พายสำเภาทองนะคะ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็มีพายเอกสิทธิ์นะคะ ที่เดินตามหลังมา โอ้ วันนี้เราจะพามาชมความหล่อ ของช้างพายในหมู่บ้านช้างกันนะคะ อามก็จะกลับบ้านแล้วนะคะนี่ เด่นสง่ามาแต่ไกลนั่นก็คือพายแสมสั้นนะคะ ช้างงาหลายเชือกที่เราเห็นนะคะ เขาไปต้อนรับ คณะนักเรียนนายร้อย ที่วงเวียนพระครูประกรรมมานะคะ วันนี้เราเอา ความหล่อการเดิน ที่สง่างามของช้างพายแต่ละเชือกมาให้ พี่ FC ทุกท่านได้ชมกันนะคะ นี่ พ่อหนุ่มรูปหล่อข้างหลังอีกหนึ่งเชือกนะคะพายทองคำนะคะ โอ้ เดินเด่นสง่ามาแต่ไกลกันเลยทีเดียว แวะกินหญ้าข้างทางเรื่อยๆนะคะ <laughs> พลายแซมสั้นนะคะ เดิน หัวเชิดสูงสง่ามาแต่ไกลเลย เราไปดูพายทองคำกันต่อ ช้างแต่ละเชือกมีราศีมากเลยนะคะ โอ้พายทองคำ ช้างพายรูปหล่อที่เราเห็นกันนะคะ ก็จะเป็นช้างในโครงการทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะช่วงเย็นๆแบบนี้ก็จะมีช้างพายนะคะ เดินออกกำลังกายกันหลายเชือกเลยนะคะ ก็มีพี่ฟุกด้วยนะคะพี่ฟุกหลังจากหายตกมันก็เดินออกกำลังกายนะคะ พี่ฟุกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 23
23 ปีนะคะ พ่อหนุ่มรูปหล่อ23 ปี โอ้เดินออกกำลังกายนะคะ เดินออกกำลังกายจังมือเลยจ้ะ3 วันแล้วนะคะ3 วันแล้ว สูงมากเลยนะคะน่าจะประมาณ3 เมตรกว่าๆนะคะนี่ เดี๋ยวไปดูกันอีกนะคะ ไปกันเลยค่ะ พายฟุกเดินเด่นสง่ามาแต่ไกลเลยนะคะที่เห็นตูดใหญ่ๆนั้นเป็นน้องอรไทยนะคะ น้องอรไทยจะไปหาแม่นะคะ ชมความสง่างามของพี่ฟุกนะคะ เวลาเดินหลังจากที่ตกมันมาหลายเดือนนะคะ วันนี้ก็ได้ออกเดินนะคะเป็นวันที่3แล้วนะคะสำหรับพี่ฟุก คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมช้างพาย หนุ่มรูปหล่อหลายๆเชือกนะคะ ที่เห็นพี่ฟุกผอมๆนะคะก็เป็นเพราะว่าเพิ่งหายตกมันนะคะ ช้างที่ตกมันเขาจะเหม็นน้ำมันตัวเองนะคะเขาจะไม่ค่อยกินหญ้านะคะ หลังจากที่เขาหายตกมันเขาฟื้นตัวได้เขาก็จะ กินหญ้าแล้วก็อ้วนแบบเต็มที่นะคะ หนุ่มรูปหล่อสง่างามมากเลยนะคะ โอ้ พี่ฟุก อันพี่ฟุกนี่น่าจะสูง3 เมตรบนนะรุ่น
3 เมตรอยู่
3 เมตรเนาะสูงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกเชือกหนึ่งนะคะ เป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งเชือกนะคะ เชือกนี้ชื่ออะไรเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของเขาดูนะคะ เราซูมแบบใกล้ๆให้ดูกันเลยนะคะ ว้ายมีหนุ่มน้อยเดินข้างหลังด้วยนะคะ ใครเอ่ยหนุ่มน้อยคนนี้ชื่ออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอ๊ะคล้ายๆลูกตะวันเลย ตะวันนั่นเองนะคะ โอ้โหหนุ่มน้อยนะคะ จะมีตั้งแต่งาใหญ่จนถึงงาเล็กนะคะ เด็กน้อย ช้างพลายเชือกนี้เป็นพ่อพันธุ์นะคะ เป็นพ่อพันธุ์ในศูนย์อยู่ในโครงการคชศึกษานะคะ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของเขาดูนะคะ ว่าชื่ออะไรนะคะ พี่สนสั่งซื้อหยังจ้า
ใช่ครับ
โชคชัย อายุจักปีละจ้ะ
20ครับ
20โอ้มีลูกหลายตัวแล้วเนาะโอ้พ่อพันธุ์นะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี คลิปนี้เป็นคลิปรวมนะคะ รวมช้างพลายนะคะ ตั้งแต่ช้างงายาวจนถึงช้างงาเล็กนะคะ อย่างเช่นน้องตะวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ